อืม สวัสดีครับผมปากับพี่โอครัวเมืองเหนือ Channel กินแอลหมดสไตล์บ้านนะครับวันนี้เอโอก็จะมา แกงหยวกนะฮะแกงหยวก ใส่กระดูกหมูอ่อนสุดยอดหมูนี่ไอโอเอาเป็นกิโลเลยนะแกงเป็นกิโลเลยหยวกกล้วยกับเตรียมเรียบร้อยแล้วนะแกงหยวกกล้วยใส่กระดูกอ่อนใส่วุ้น แบบเมืองเมืองบ้านเฮานะครับแบบเมืองเมืองบ้านเฮานะครับเดี๋ยวมาจับน้ำพริกก่อนนะฮะน้ำพริกก็จะมีนี่มาพอ มีหากผักป้อมนะฮะหอมขาวหอมแดงข่าจะไข่นะครับ และที่ขาดมาได้รอกำลืมนะครับ นี่ นี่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  อันนี้จะเป็นบักแควน นะฮะบักแควน มะแขวนใส่เห็นหน่อย นะฮะ ใส่เพิ่มความหอมเห็นหน่อยนะครับ ใส่บักแควนเข้าไปเห็นหน่อยนี่ นะฮะนี่โขลกบักแควนนะฮะโขลกเข้าไป โขลกเข้ามาละเอียดละเอียดนะฮะ บักแควนนี่มันจะหอม มันจะเพิ่มความหอมนะฮะของเครื่องเทศของกินแบบเหนือเหนือล้านนาบ้านเรานะฮะนะครับ การเนี้ยก็แบบนี้ยากนะฮะง่ายนะฮะไป หากผักชีหรือหากผักป้อม จะไคร้ ข่านะครับหอมขาวหอมแดงออกใส่ด้วยกันหมดเลยนะครับง่ายนะครับ สะดวกต่อการตำนะครับ ตำไปเรื่อยๆตำจนละเอียดฮะ นะครับ ตำเข้าไป พริกนี่เป็นพริกจินดานะฮะจินดาใส่ตามใจชอบนะฮะใส่ตามตามชอบนะครับใส่เข้าไปตามใจชอบ มากเผ็ดใส่เผ็ด มากไปเผ็ดใส่น้อยเดียวนะฮะ โอ้ละเอียดละเอียด โขลกไปเลย เริ่มละเอียดแล้วนะครับผมนะฮะ กับข้าวเหนือทำดียากนะครับทำง่ายๆฮะนี่ใส่กะปิลงไปหน่อยกะปิกะปิยังดีนิดนึงนะครับ ใส่เห็นหน่อยนี่เอา เพิ่มความนัวนะครับเพิ่มความนัว ตามด้วย คนอนะฮะหมูหนึ่งก้อน ตำ รวมกันไปเลยนะครับเวลามันคั่วมันจะได้เข้ากันนะฮะ ง่ายๆครับถ้าเข้าเหนือทำมายากนะฮะ ได้ตีละเรียบร้อย สุดยอดของน้ำพริกแล้วฮะขนาดตำแล้วยังหอมด้วย สุดยอดสุดยอด ดู ละเอียดยิบเลยนะ เอาจนละเอียดละเอียดเลย นี่ พอดีนะฮะต้องใส่หนักนี่ พอดีพอดี อืมมันวางนี่ก่อนนี่ เดี๋ยวแก๊สเห็นหน่อย พริกมีพี่โอมากเผ็ดเนาะโอจะใส่หนักหน่อยนะครับ นี่ฮะใส่หอมขาวมันก็เจียวตัวเห็นหน่อยให้มันหอมนะครับ นี่ครับ พริกนี่พี่โอใส่หนักเนอะนี่ คั่วให้พริกมันแตกนะครับคั่วให้พริกมันแตกมันมันจะได้มีความหอม จะได้มีความหอมนะครับ นี่ ค่อยคั่วไปให้ค่อยปั่นนะฮะ โอ้ยหอมสุดยอดครับตั้งหัวดัง จืดจืด งานไปหน่อยนี่โอ้ โหโห อืมกลิ่นหอมสุดยอดครับพริกนะฮะ นี่นะฮะ หลังจากคั่วได้สักพักหนึ่งนะครับพริกมันแตกแล้วก็ น้ำหมูเข้าใส่นะฮะหมูที่เขาซับไว้ นะฮะ นี่ น้ำหมูที่พัดลงกับพริกเลยนะครับ อืม พัดหมูกับพริกให้มันเข้ากันสักครู่นะฮะสักกำเนาะ อืม โอ้ โหหอมกินบักแควน ใครอยู่เมืองนอกเมืองนาบ้านใกล้บ้านไกลนะครับน่าอาหารเมืองเหนือบ้านเฮานี่เป็นเอกลักษณ์นะครับนะฮะ นี่ คิดถึงบ้านเนาะนะครับ แกงหยวกใส่กระดูกหมูอ่อนใส่วุ้นเส้นเหียโอ้โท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 กระโมสังโค นะฮะ นี่ แล้วก็ น้ำเข้าใส่นะฮะน้ำสะอาดเข้าใส่เลยนะครับ น้ำสะอาดเข้าใส่ อืม อ่าปรุงรสนะครับผมนะฮะ ใส่ผงนัวลงไปนะฮะอืมตามใจชอบอืม นะครับ ตามด้วย ผงคนอนะฮะอืมใส่หน่อยอ๋อน้อยอ๋ออืมนะครับ ตามด้วย น้ำปลานะฮะนี่ น้ำปลาร้าเห็นหน่อยนะครับ นะครับนะครับน้ำปลาร้าเมื่อ อย่างครบแล้วเขาก็ใส่นะฮะนี่ หยวกกล้วยนะครับหยวกกล้วยตีโอตัดไว้นะครับแล้วก็ได้ซอย สำเร็จไปแล้วนะครับใส่ลงไปเลยนะฮะ เกลือยังต้องใส่นะฮะเพราะว่ามันมีความเค็มของน้ำปลาห้ากับกะปิอยู่ละนะครับต้องใส่ นะครับเดี๋ยวเขาก็จิ้มเอาที่หลัง หยวกมันจะหวานอยู่แล้วนะฮะนะครับหยวกกล้วยหุ่นกันอยู่มันจะหวานนะครับนี่ครับ มันก็เข้ามาซูมใกล้ๆนิดนึงครับผม แน่ มะขนาดไหนแน่เดี๋ยวเขารอหยวกเปื่อยสักหน่อยนะครับเนาะหยวกเปื่อยสักหน่อยนะครับแล้วเขาก็จะใส่วุ้นใส่อย่างก็จะเป็นการที่ว่ากินได้ละแล้วก็จะเลี้ยวละนะครับใกล้สุกแล้วนะฮะ ใส่ใบมะกรูดลงไป นะครับใบมะกรูดนะครับเพิ่มความหอมนะฮะ ขนาด กำใส่ใบหอมเนี่ยฮะ นี่นี่นะครับใบมะกรูดลงไปละ เพิ่มความหอมนะฮะใส่ใบมะกรูดลงไปละ โรยด้วยวุ้นเส้น อืม แล้วแต่ชอบนะครับใส่หนักใส่น้อยนะแล้วแต่ชอบนะนะครับ กับข้าวเหนือเนี่ยกลับมายากครับพี่น้องอืม สุดยอดครับนี่ นะครับใส่วุ้นเส้นเลยนะฮะดู น่ากินมากครับดูฮะ กระดูกอ่อน ดู รสชาตินี่ สุดยอดความหอมนะครับตามด้วยต้นหอม นะฮะ ผักชีนะครับ นี่นะฮะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับดูฮะมีกลิ่นหอมตั้งจมูกมาเลยครับตักมาชิมดู เส้นครับฮ้อนๆเลยนะป๊าดโทษโทษโทษ กินกับกระดูกหมูเนี่ยฮะคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ รสชาตินี่แบบ เมืองเหนือฮะเมืองเหนือแต้ๆนะครับมันหวาน ยวกนะครับ โอ้ยแกงหน้าแกงเป็นหม้อนะครับแกงเป็นหม้อก็จะ เอาไปแจกเปิดบ้านนะครับเปิดบ้านตัวนะครับเอาไปแจกหมูย่าง หมูฝูงนะครับไปกินดูนะครับ ดูน้ำซุปนะ อืมเอาเหรอ สุดยอด อืมกลับมาใกล้ๆเลยเนาะกล้องกลับมาใกล้ๆเลยเนาะ ดู อืม เนี่ยคือรสชาติดั้งเดิมครับนะฮะหอมกลิ่นบะแควน นะฮะหอมใบบักคูดนะครับอบด้วยนะครับต้นหอมผักชีนะครับเอกลักษณ์เลยครับ original นะครับกินแบบ เหนือเหนือนะครับรสชาติแบบสไตล์ล้านนาของแท้เลยนะครับ อืม ดู อืมมา อืม ใบบักคูดนะเขาแบบนี้คือมันช่ำนะครับแบบนี้ให้ช่ำนะครับอืม อืม หวานมาก ยวกกับได้ก็หวานนะฮะยวกหวาน วุ้นเส้นนี่จะบะอืดนะฮะวุ้นเส้นนี่เขาต้อง ใจบางยี่ห้อที่มันบอกไปอืดนะครับอืม อืม กินกับข้าวนึ่งร้อนสุดยอดเลยนะครับ อืม ขนาด เรามาอยากกินวะนะครับนะครับพี่น้องเจ้าเหนือที่อยู่ต่างจังหวัดก็อยู่ต่างประเทศก็นะครับอยากกินนะครับถ้าแบบมีหยวกต้นกล้วยก็เอาแกงบุ่นใส่กระดูกหมูก็ได้ สูตรก็ ไอโอเนี่ยให้ดูแล้วนะครับเครื่องพริกเครื่องแกงเหมือนกันเนี่ยนะครับ อืม อร่อยมาก อืม หวานแท้ กระดูกอ่อนอืม อืม อืมอืมอืม สุดยอดครับฮะ อันนี้คือ อาหารเหนือทำได้ง่ายๆครับทำได้เหมือนยากนะครับอืม อืม บายก็ฝากติดตามนะครับคลิปนี้ถ้าชอบนะฮะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ครัวเมืองเหนือ Channel นะครับก็จะมีสูตรกับข้าวหลายอย่างนะครับมีคลิปดีๆให้ลงให้พอนะครับช่วยติดตามนะครับพี่น้องคนเหนือครับหมูปีมือน่อง เจ้าเหนือนะครับ ทุกภูมิภาคนะครับที่ชอบในการกินชอบในการทำคลิปก็เป็นกำลังใจให้โอตัวนะครับเนาะคลิปนี้ก็แต่อีกกันเนาะนะครับเดี๋ยวโอไปกินข้าวละนะครับกราบสวัสดีครับผม